สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครับ
แม่ไปหลายที่แล้วก็มาสวนยางบ้าง
ถูกต้องครับ พื้นที่ก็เป็นพื้นที่ของ
ครับของพ่อครับ
ทองผาภูมิ
ทองผาภูมิ
คุณพ่อเนี่ย
เอ๊ะ
ตำบลสหกรณ์นิคมครับ
เป็นคน สหกรณ์นิคมนะครับ
ทำไมรวยจริงล่ะครับเนี่ย ช่วยไม่ได้จริงๆนะช่วยไม่ได้จริงๆนะ
ก็
ครับ
ตรงนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดหน้ายางอย่างครับพ่อ
ปิดหน้ายางแล้วครับเพราะว่า
แล้วเป็นไงบ้างครับปิดหน้ายางแล้ว
ก็หน้ายางก็คือช่วงนี้ที่เราปิด
ครับ
ก็คือ มัน ใบมันร่วงหมดแล้ว
ใบมันร่วงหมดแล้ว
ครับพอทีนี้ก็จะเริ่ม
แล้ว
เสริมสร้างบำรุงเสริมสร้างอาหารแล้วเสร็จแล้วก็ได้แผลเดิมเนี่ยเราก็จะใช้กินลิทาอยู่
บำรุง อ๋อใช้กินลิทาอยู่นะครับแน่นอนครับว่าที่พื้นที่ที่ผมไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหน้ายางทรายนิ่งไหมตรงนี้เป็นไหมครับคุณพ่อ
ครับ เพราะว่า ก็มีเป็นครับแต่คือพอใช้กินลิตแล้ว
อ๋อเป็นนะครับ
ผล
มันทำให้หน้านุ่มขึ้นกรีดง่ายขึ้น
หน้านุ่มนิ่มครับ
มันก็เหมือนทางสตึกทางบุรีรัมย์ที่เราไปอะนะ
อ๋อที่เราไปนะครับ
มันช่วยในเรื่องของ หน้ายางนิ่มแล้วมันก็กรีดยางง่ายขึ้นไง
ง่ายครับครับ
ก็คือเขาได้แร่ธาตุสารอาหารครบครับนะ
ครับ
มันได้เพิ่มขึ้นไหมน้ำยาง
เพิ่มขึ้นครับเพราะปกติก่อนนี้ที่ไม่ได้ใช้ กับใช้มันต่างกันครับ
มันก็ปกติธรรมดา
ครับ
คือพอใช้กีริสมาเป็นตัวช่วย
ครับจากเดิมที่ว่าเราเคยออกประมาณครึ่งถ้วยตอนนี้เต็มถ้วยแล้วก็มาฤดูนี้ก็เลยเริ่มปิดหน้ายางครับ
ครับครับทีนี้ วิธี ปิดหน้ายางแล้วอยากให้มันดีขึ้นมันต้องทำยังไงต่ออาจารย์วิรัตครับ
ก็ต่อไปก็แน่นอนว่ามันต้องสะสม แร่ธาตุสารอาหารต่างๆของเขาเพื่อที่ไปฤดูต่อไปนะครับที่มาเปิดรับกรีดใหม่วันนี้ของสูตร1สูตร2เนี่ยมันก็จะมีทั้งท้องสีและจริงๆมันก็คือปรับปรุงดิน
ครับ
นะครับส่วนสูตร1สูตร2เนี่ยเขาจะต้องฉีดเพื่อที่จะสะสมและธาตุสารอาหารเพื่อจะให้ใบมันเนี่ยมันก็จะได้แตกออกมาใหม่เพราะตอนนี้ใบร่วงละ
ใช่
ครับ
พอใบร่วงเขาก็จะปิดหน้ายางตามฤดูของเกษตรที่ทำยางครับแล้วไป
แล้วไอ้ตอนที่ใช้มา ทาหน้ายางเนี่ย
ครับ
ให้มันแข็งแรงเนี่ย
ครับ
มันก็ใช้วิธีเดียวกับที่สตึกไหม
ใช้วิธีในการสตึกนี้มันจะกรีดไม่ออกเลยครับพ่อผมก็เลยให้ใช้วิธีว่าถ้าหน้ายางอย่างนี้ก็ใช้ผ้าพันเลย
พุ่ม
หุ้มเลยพอใช้ผ้าพันปุ๊บเพื่อความชื้น
ครับครับ ใช่
แล้วก็ใช้ กรีดเนี่ยฉีดพ่นเพื่อให้เขาอุ้มไว้นะครับฉีดประมาณสักเมตร50ลงมาถึงรากพอลงข้างล่างปุ๊บเนี่ยรากก็จะดึง จากปุ๋ยกรีลิตขึ้นมาเหมือนเดิม
ขึ้นมา
ครับ
แต่ตอนนี้มันจะสะสมหลังจากที่3 วัน แล้วมาเปิดผ้าออกแล้วมากรีดนะกล้วย
สบายเลย
สบายเลยทีนี้ทั้งนุ่มทั้งอะไรที่เราสัมภาษณ์คุณแม่ประคองที่สตึกเลยนะครับ
ครับอันนี้ก็ เป็นความโชคดีของเกษตรกรที่เรามีปุ๋ยกรีนลิต
ครับ
มาเป็นตัวช่วย
ครับ
แล้วราคามันไม่แพงอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
ครับครับ
เขาว่าประหยัดได้ทั้งครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับ คุณพ่อเหน่งก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ
ครับครับ
มันประหยัดจริงๆ
ครับ
อ่ะก็ฝากไว้ที่ร้านคุณพ่อเหน่งนี่เขามีจำหน่ายแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
นะครับร้าน
กันโหยครับ
กันโหย
การโหแน่นอนครับว่าไอ้นี่ที่เขาเขียนไว้นะครับน้องก้อยที่ผมเขียนไว้ให้คือตามนี้นะครับน้องก้อย คุ้มค่าคู่ควรเกษตร ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมนะครับใช้กับพืชได้ทุกชนิดทนแล้งทนหนาวทนต่อทุกสภาพอากาศเลยนะครับน้องก้อยกรีนลิตครับ
ปุ๋ยกรีนลิตครับ กรีนลิตเพื่อเกษตรกรไทย โด่งดังไปไกลทั่วทั้ง AEC ปุ๋ยดีดินดีแน่นอน เอาปุ๋ยดีดินดีแน่นอนเกษตรกรจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี ปุ๋ยดีซื่อสัตย์จริงใจปุ๋ยไทยพันธุ์ไทยกรีนลิตสิพี่จะทำไร่ทำสวนทำนาก็สบายอุลากรีนลิตสิพี่ผิดหวังมาจากที่ไหนเอาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่บอกกรีนลิตสิพี่ปลูกผักปลูกข้าวปลูกมันก็ยิ้มได้ทั้งวันเพราะกรีนลิตเขาดีเหนือใต้อีสานภาคกลางเขาก็ลือกันจังเพราะกรีนลิตดีอีหลียืนหยัดเคียงข้างเกษตรไทยสร้างผลกำไรใช้กรีนลิตทุกปีทั่วโลกก็ใช้ปุ๋ยกรีนลิตเพราะผลผลิตดีไปทุกที่รุ่งเรืองร่ำรวยสำเร็จพี่น้องชาวเกษตรจะได้รวยกันสักที